สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
แต้มนี้มีกัน
แต้มนี้มีกันนะครับเป็นนะฮะเล่นหมากรุกก็จะต้องมีการบุกการรับนะครับ แล้วก็ต้องมีการกันคู่ต่อสู้ด้วยนะครับ ผมก็เลยตั้งชื่อ ให้นะฮะ คลิปนี้นะครับว่าแต้มนี้มีกันนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในแอปไทยเชสดูเอลเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆนะฮะ จับคู่มาเจอกับคุณ QQ นะครับนะฮะ คุณ QQ นะครับ ก็ช่างยันนะครับ รูปทรงรูปหมาก วันนี้จะ เล่นแปลกๆให้เพื่อนๆ FC ได้รับชมกันบ้างนะครับ เพราะว่าผมเห็นคู่ต่อสู้เดินเป็นม้าซ้ายมานะครับ ผมไม่ใช้ม้าขวารับนะมันจะรับลำบากนะครับ ก็เลยต้องเล่นเป็นม้าเทียมโคนนายผล <laughs> ม้าเทียมโคนนายผล รับม้าโยงซ้ายได้ดีนะครับ นะแล้วก็ทิมเบี้ยตรงนี้สกัดไว้ เพราะว่าเขาจะมีตำแหน่งที่กินนี่เขากินตัดตรงนี้มาแล้วกินตัดตรงนี้เข้าไปนะฮะถ้าม้าตัวหลังเขามายืนตำแหน่งตรงนี้ได้นะครับ เราก็จะเสียสองแต่นี้ต้องหุบเรือมาแล้วนะครับน่าหุบเรือเขากินแล้วก็กินเข้าไปนะครับเขาก็เปิดคลองเรือนะครับ แต่นี้เขาก็พยายามจะโจมตีตรงกลางนะครับ ตรงกลางแล้วล่ะก็ผูกไว้ก่อนนะครับ เอาตัวขึ้นไปผูกไว้ ให้แน่นให้หนานะครับนะ คู่ต่อสู้เขาเป็นสีขาวเขาก็ต้องพยายามทำเกมนะทำเกมบุกนะครับนะเห็นไหมฮะเขาจะเดินก่อนเรา กิ๊กหนึ่งกิ๊กหนึ่งนะ ตอนนี้เราก็ต้องตั้งรับนะครับรอจังหวะให้ดีนะ รอจังหวะให้ดี แต่นี้เขาใช้ม้าเข้ามาเหรอฮะจะกินเรือเหรอ โอ้ม้าเราคุมอยู่นะครับ แบบนี้ก็ใช้เบี้ยแทงม้าให้กลับไป โดดกลับไปเลยเอากลับไปตำแหน่งเดิมนะฮะใช้เบี้ยแทงโคนเข้าไปอีกทีหนึ่ง <laughs> เอาโคนไม่กินเอาเบี้ยกินก็กินเอาเบี้ยกินยัดโคนเข้าไปอีกทีหนึ่ง เอาตัวไหนดีเอาตัวริมเนี่ยตัวริมเนี่ยกิน ยัดเข้าไปเลยโคนก็ต้องเด้งกลับไป สวยงาม แล้วเราจะไปยังไงนะตอนนี้ยังโจมตีกันไม่ได้นะครับ อยู่ เขาเรียกอะไรหาพื้นที่กันอยู่นะพื้นที่ตำแหน่งจังหวะนะครับ นะ ดูกันไปต่อนะครับ คู่ต่อสู้เขาก็นะดูมุมมองของเบี้ยนะเบี้ยเขา4ตัวนะครับของเราเป็นคู่ๆไปก็ยังดีอยู่นะครับนะ ตอนนี้ก็ต้องพยายามเน้นนะครับหาตัวใหญ่นะครับหมากรุกนะครับพยายามคิดให้ได้หลายๆตัวถ้ากินตัดแต้มนี้ก็ใช้โคนกินนะฮะ ใช้โคนกินเข้าไปเอาตัวนี้หรือตัวซ้ายหรือตัวขวาดีก็นะพิจารณาดูนะครับนะแล้วเราก็ต้องคิดว่า ถ้าเราไปโคนตัวนี้แล้วเราจะโดดม้าตัวหลังไปย่ำ ไปจับเม็ดไหมไปจับตรงกลางได้สองได้อะไรไหมฮะเราต้องคิดไปเรื่อยนะครับอ้าวโอ้เขากินแบบนี้นะฮะเขาใช้ไม้กินมาแล้วก็ ใช้โคนกินเข้าไปนะครับเพราะว่าอนาคตเบี้ยเราจะขาดนะครับ ก็กินเข้าไปแบบนี้ เขาก็ขึ้นมาจับเรา ตำแหน่งตรงนี้ก็ใช้ม้ากลางปีกออกไปนะ ไปสนับสนุนมาผูกเบี้ยไว้ด้วยนะ คุณคิวคิวเขาจะเดินแต้มไหนดีนะฮะ ก็เดินแต้มนี้นะอาจจะมาไล่ม้ามากินเบี้ยคว่ำเราก็ได้นะครับไอ้กินเบี้ยคว่ำเราไม่กลัวหรอกครับนะฮะ เราจะเสียจังหวะนะครับ แต้มตรงนี้อ้าวเขามาต่อม้าอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนะ เอามาต่อม้าก็กินเข้าไปเลยเขาไม่มีม้าแล้ว นะฮะ เขาไม่มีม้าแล้วนะครับ ใช้อะไรกินดีนะฮะคุณคิวใช้โคนกินนะครับ ตำแหน่งนี้นะฮะ ผมขยับเรือผิดพลาดนะครับนะเอาเขาไม่เห็นอีกโอ้โหขยับเรือผิดนะครับจะขยับเรือนะฮะขึ้นไปซ้อนเรือนะครับเตรียมซ้อนเรือนะ อาจจะซ้อนเรือได้นะครับดันไปขยับไปด้านขวาด้านนี้ต้องกลับมาเสียตาเดินไปเลยนะครับ นะเปลี่ยนแนวแล้วนะเรือเข้ามาตรงนี้นะครับไปคิดไปแต้มเดิมไม่ได้แล้วนะครับ ต้องหาหมุนตัวก่อนนะฮะ แต้มนี้ก็เอาขุนขึ้นไปก่อนเลยนะครับนะเขาตีลูกก็ต่อไปเลยนะครับต่อเรือออกไปเลยนะเพราะว่า เรามีม้านะขาจะยาวกว่านะครับ นะ ก็น่าจะดีกว่าโคนนะครับนะ คุณคิวจะไปแต้มไหนดี เขาเดินเบี้ยขึ้นมานะสกัดนะครับแล้วก็ ผมก็เอาเรือนะขึ้นไป ประจำตำแหน่งที่คิดไว้ตั้งแต่ ก่อนหน้านี้นะครับนะ ที่เอาเรือตำแหน่งนี้เพราะว่าเอามากันด้วยนะครับเอามากันไม่ให้ เรือเขาออกมาง่ายๆแล้วก็ มาต่อเรานะ แต่นี้ผมก็ต้องการเอาเรือลำนี้ออกนะครับออกสักลำนะ เขากินแลกด้วยก็กินแลกกันเข้าไป มันไงมาแล้วนะฮะ เรือมาแต้มนี้ไม่ดีนะครับนะเบี้ยหายไม่ดีก็ต่อเรือทิ้งไปเลยนะฮะ เล่นหมากบกกันอย่างเดียวนะครับ ม้ากับโคนสู้กัน เขาหนีไหมโอ้เขากินนะกินเรือเราเราก็ต้องใช้ม้ากินนะครับ นะ ตรงนี้ แต้มนี้ผมใช้เบี้ยนะขึ้นไปกันนะกันโคนเขาเลื้อยลงมานะครับโอ้โหนะฮะ เรามีม้าขายาวกว่านะครับ ก็ ต้อง หมุนนะหาตำแหน่งให้ดีนะครับ แต่แบบนี้เขาสกัด เอาแทงเบี้ยสกัดลงมานะพื้นที่ด้านซ้ายมือเราไม่มีนะ แล้วก็เขาบอกว่าขอเสมอนะครับมันเสมอไม่ได้นะครับนะพอเรามีม้า เดี๋ยวเบี้ยด้านขวามือเราก็นะ น่าจะกินเบี้ยขวามือได้นะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวก็โยกม้าให้ดีๆนะ หมุนม้าเข้าไปนะ เขาจะใช้ขุนมากันไหมนะหมุนม้านะครับนะ คู่ต่อสู้ ไม่ได้ผูกเบี้ยแล้วนะครับนะอ้าวไม่ผูกเบี้ยเราก็เอาม้าไปจับนะกินเบี้ย แบบนี้ก็กินเข้าไปก่อนนะครับนะ แล้วก็ถอยกลับมา โคนก็ขึ้นมาไม่ได้นะครับเป็นตาม้าอยู่นะ แล้วก็ตรงข้างๆขุนเขาก็ขึ้นไม่ได้นะเป็นตาเบี้ยนะครับแต่นี้ผมก็ต้องพยายามหมุนนะ หมุนขุน เข้าไปช่วยตรงกลางนะครับหมุนขุนเข้าไปนะ แล้วก็หาแนวทางนะฮะวิธีการโจมตีนะครับเพื่อนๆนะ ตำแหน่งนี้นะครับนะผมก็ใช้ขุนขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปกันไว้นะหมากรุกก็เราก็บอกแล้วนะแต้มนี้มีกันเราก็ต้องขึ้นไปกันเขานะ แล้วก็ไปผูก เบี้ยคว่ำด้วยนะครับ ที่ผมถอยมานะถอยคนกลับมาเนี่ยเพื่อต้องการเอาม้าขึ้นไปยืนนะไปยืนตีลูกเขานะเขาก็ไม่ยอมนะครับเขาก็ไม่ยอมให้เราขึ้นไปนะครับเขาก็เดินคนมากันนะ ผมก็เลยต้องหาแนวทางนะฮะ ใหม่นะครับก็ดูแล้วนะเบี้ยหน้าขุนเขาเป็นภาระนะครับก็พยายามหมุนม้านะครับ หาตำแหน่งม้าใหม่นะครับหาตำแหน่งม้าใหม่นะ วนม้าไปเขาเดินเบี้ยมาผูกอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับนะตอนนี้ทุกตัวนะครับ เม็ดเขาก็ต้องมาผูกเบี้ยเขาเป็นภาระนะ ผมก็เลยนะใช้ขุนขึ้นไปนะกันไม่ให้เขาขึ้นมาอีกนะ แต่ดูแล้วก็ เขาก็ยังมีตัวเดินได้นะมีโคนตัวหลังที่เดินได้นะครับ นะโคนตัวหลังเดินได้แล้วก็ ไม่มีอะไรมันผูกเบี้ยเรานะไม่มีตรงหน้าขุนเขานะ ก็เอาขุนกลับมาใหม่นะครับ เดี๋ยวหาแนวทางใหม่นะครับนะหาแนวทางใหม่นะครับว่าเราจะขึ้นไปได้ยังไง ต้องดูนะฮะ พยายามทำทีหาจังหวะให้ได้นะครับเพื่อนๆนะแต้มนี้เขาก็ยังเดินยึกยักยึกยักนะฮะ อยู่นะครับ ตรงนี้เราก็พยายามหา จังหวะให้ได้นะครับ ก็นะฮะเราก็ต้องทำทีนะ ต้องทำทีใช้อะไรทำทีเดีย นะ ทำทีเพื่ออะไรนะเพื่อดึงตัวให้ เขาไม่มีตัวคุ้มนะแต้มนี้ เม็ดผมไม่ได้ใช้นะก็ทำทีไปทีตรงนี้ตำแหน่งตรงนี้นะเห็นไหมโคนเขาเสียจังหวะเสียทีไปแล้วนะครับเสียตำแหน่งให้เราไปแล้วนะเขาขึ้นมาไม่ได้แล้วกินฟรีเขาก็เลยต้องใช้นะฮะ ใช้โคนอีกตัวมาเดินนะครับ นะ โคนตัวหลังนะฮะผูกเม็ดด้วยนะครับไปไหนไม่ได้ตำแหน่งนี้มีเสียวแล้วนะครับเพื่อนๆนะโคนเขาขึ้นมาไม่ได้นะตัวริมยังไงเขาก็ขึ้นมาไม่ได้นะครับนะฮะ บอกแล้วนะครับหมากนี้มีกันนะฮะเห็นไหมโคนเรากันเขาได้ด้วยขุนเราก็กันเบี้ยเราก็กันหมาตีลุกเข้าไป เอาแล้วครับแต้มนี้นะครับ มีลุ้นได้บี้นะครับได้บทนะฮะขยี้ แต้มทีแรกว่าจะใช้เบี้ยขึ้นไปไม่ดีนะฮะใช้ขุนขึ้นไปดีกว่านะครับแล้วก็ หงายเลยนะฮะเพราะว่ามีตำแหน่งตามม้าเราอยู่นะ ก็ขุนขึ้นไปเลยนะฮะ กันเขาขึ้นมาด้วยนะกันโคนขึ้นมาด้วยนะ แล้วก็หงายนะหงายลุกนะโอ้โห ว่ากันไปว่ากันไป เขาเสียจังหวะแต้มตรงนี้เขาจะพยายามจะมาต่อโคนแน่นะฮะ จะมาต่อโคนก็ตีลุกเข้าไปก่อนนะหงายลุกเข้าไป เขากินแล้วก็ใช้ม้ากิน เขาจะทำยังไงเขาต่อโคนไหมนะครับ เขาต่อโคนแต้มนี้ยังไม่เป็นไรนะครับนะ ยังไม่เป็นไรนะก็ ทีแรกว่าจะกินเลยนะครับแต่ว่ายังไม่กินดีกว่านะครับนะ เรายังไม่กินดีกว่าถ้าเขาถอยไปกินม้าแล้วก็ถอยกลับม้ากลับมานะมีตัวกันด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ พยายามเคลื่อนพลนะหาตำแหน่งนะ เคลื่อนเม็ดขึ้นไปนะกันเบี้ยเขาด้วยนะกันเบี้ยเขาดันขึ้นมาหงายนะครับ ตอนนี้เขาก็เป็นรองเราม้าตัวหนึ่งนะครับ เขามากินม้านะมากินม้าแล้วก็ถอยกลับมานะ ถอยกลับมาเรียบๆนะเขาต่อโคน แต้มนี้เขาต่อโคนแต้มนี้ก็ กินเข้าไปได้แล้วนะครับโกบเข้าไปนะครับนะ เบี้ยเขาขึ้นมาไม่ได้นะ ขุนเขาใช้เม็ดขึ้นมานะใช้ขุนมาติดม้าผมก็โดดม้าออกมาเรียบๆนะครับโดดออกม้าออกมานะครับตอนนี้เบี้ยเราได้หงายแล้วนะครับ นะโดดม้ามาตีลูกอ่ะตีลูกทำทีไปทีนึงนะโอ้โหมีทำทีไปทีอีกนะ แล้วก็ เขาใช้เม็ดมาไล่ม้าก็ หาตำแหน่งดีตำแหน่งไหนดีก็มาตรงกลางกระดานอีกนะครับนะ แล้วเบี้ยหงายเราก็ตรงกับเขาด้วยนะครับ เขาก็มาอีกแล้วนะมาจับม้านะขึ้นมาไม่ได้นะครับนะเรากันไว้อยู่แล้วนะครับมีเม็ดมีม้ากันนะ แต่นี้ก็พยายามใช้ขุนเข้ามา บดนะบด มาบี้กัน นะบีบกินเบี้ยอีกแล้วนะครับนะ เขาแทงมาเต็มนี้ก็เรากินแล้วนะครับก็ฟรีไปนะฮะ ก็คู่ต่อสู้ก็ต้องยอมแพ้ไปนะครับเพราะว่า ทนไม่ไหวนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับกรุณากดติดตามให้ช่างยันหน่อยนะครับจะขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ แล้วก็ท้ายคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับช่วยกรุณากระหน่ำคอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆนะครับนะ สวัสดีครับบ๊ายบาย